Asset World Corporation ร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะผลักดันประเทศไทยให้ก้าวเข้าสู่จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลก ซึ่งรายละเอียดและความน่าสนใจของงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามชมการให้สัมภาษณ์ค่ะ
AWC ก็ดีใจมาก ๆ เลยที่วันนี้ได้มีโอกาสได้ฟังนโยบายจากทางททท และทางท่านผู้ว่าก็มาเล่าให้ฟังถึงกลยุทธ์การขับเคลื่อนจุดหมายปลายทางยั่งยืนระดับโลกให้กับประเทศไทยเรา AWC เราก็เชื่อว่าเราจะรวมพลังพันธมิตรแล้วก็ร่วมกันสร้างอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยั่งยืนที่เรามองไปถึงตั้งแต่กระบวนการ ตอนลงทุนไปจนถึงการบริหารจัดการแล้วก็ไปจนถึงการดำเนินงานทั้งหลายอย่างเป็นวงจรครบวงจรนะคะ AWC ก็ก็เลยมองตั้งแต่ Better Planet ก็คือมองเรื่องของ Carbon Neutral และก็ Circular Economy ที่เราเชื่อว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการตั้ง Target ในปี สองพันสามสิบ ที่เราตั้งเป้าเป็น Carbon Neutral นะคะแล้วก็ Zero Waste to Landfill from Operation ที่ AWC ก็ตั้งเป้าในขณะที่ Better People แล้วก็เตรียมผลักดันเรื่องของโครงการเพื่อชุมชนและสังคมผ่าน The Gallery แล้วก็มีโปรเจกต์ Reconcept ที่เราร่วมกันทำด้วย แล้วก็ต่อเนื่องไปถึง Better Prosperity ก็คือการสร้างความการเติบโตของกระบวนการทั้งเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมแบบยั่งยืน อันนี้ก็เลยเป็นภาพรวมที่เราเชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเราให้เป็นจุดหมายปลายทางยั่งยืนระดับโลกค่ะ
ต่อจากนี้ไปควินเชื่อเหลือเกินค่ะว่าในประเทศไทยของเราคงจะได้เห็นนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าควีนจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ